ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับดัมเกษตรนะครับ คันนี้ พอจะมีใครจำได้ไหมครับ คันนี้เคยเป็น เทรลเลอร์นะครับสิบล้อเทนเตี้ยนะครับคันนี้ แต่ก่อนเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ วันนี้ผม จับแต่งตัวให้ใหม่นะครับ แต่ก่อนหน้าเดิมเขาจะเป็นเมกานะครับตอนนี้ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะครับ นี่นะครับ รูลมก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ ยกขึ้นประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็เป็นช่างติ๊กโมเดลเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นดัมเกษตรครับกระบะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าช่างติ๊ก เร่งงานไปแล้วนะครับเร่งงานไปเร่งงานมาก็ ไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ มือก็โดนคัตเตอร์บาดอีกนะครับก็เลยไม่เสร็จนะครับเสาร์นี้ก็เลย อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูกันครับประมาณนี้ก่อนครับ ก็คันนี้หลักๆก็จะเป็นเลสนะครับ หน้าเลสกันชนเลสครับ แล้วก็แคปเลส บังตอเลสครับ น่องโชว์ก็เป็นเลสนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับเป็น ปัดน้ำฝนแบบดาบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหัวเก๋งเดิมเลยนะครับหัวเก๋งของ เมกาตัวเดิมเลยครับตัวสีม่วงนั่นแหละครับ ผมก็เปลี่ยนสีใหม่นะครับทำการ เปลี่ยนสีใหม่นะครับเป็น สีน้ำเงินกรมธาตุนะครับคันนี้ พอดีติดเลสไปมันจะสวยนะครับตัวนี้ก็เลยอยากลองทำอีกคันหนึ่งนะครับ จริงๆสีนี้ก็มีแล้วนะครับคันหนึ่ง เป็นวิกเตอร์นะครับคันนั้น ก็เลยอยากลองทำ โดมิเนเตอร์ดูนะครับ มีความ กระบะผมว่าน่าจะใหญ่เกือบเท่าของสิบล้อเลยนะครับ พึ่งเนี่ยพึ่งทำฝาท้ายนะครับนี่ เพิ่งทำฝาท้ายเสร็จเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ได้แกะพลาสติกอะไรออกนะครับ ตีท้ายดังดีมากนะครับ ก็กระบะก็จะเป็นเลสนะครับผสมเลสนะครับ ผมจะแต้มเป็นหมุดเลสพวก โลโก้นี้เสริมเข้ามาและ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บผ้าใบนะครับตรงนี้ยื่นออกมานะครับ ตรงนี้ จะเป็นจงอางแบบ เก็บของได้นะครับ กระบะตัวนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ก็ตัดล้อทิ้งไปล้อหนึ่งนะครับตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นสิบล้อนะครับตอนนี้ เป็นไง เอฟ ซี ครับ จากรถเก่าครับ ทำให้เป็นรถใหม่นะครับ เป็นดัมเกษตรนะครับอันนี้ดัมยกได้นะครับนี่ฮะ แต่ยังไม่ได้ติดตั้งกระบอกยกอะไรเลยนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับอยากทำตามผมนะครับอยากรู้ว่า หัวของหกล้อผมนะครับ จะกว้างยาวขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัดให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับเตรียมไม้บรรทัดมาแล้ว ให้ดูความกว้างของเขานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบจุดสอง นะครับตัวนี้นะครับ ความกว้างนะครับ สิบจุดสอง นะครับ ดูมิเตอร์นี้ สูง จากกันชนนะครับจนถึง บนนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ สูงประมาณ สิบสองครึ่งนะครับ เดี๋ยวครับไม่ค่อยชัดนะครับย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย สูงประมาณสิบสองครึ่งนะครับนี่ฮะ ไม้บรรทัดก็ ไม่ค่อยมีตัวเลขนะครับสิบสองครึ่งนะครับ กว้าง สิบจุดสอง ซมนะครับ สูง สิบสองครึ่งนะครับ สิบสองจุดห้า ซมนะครับ มาดูความยาวกันนะครับ ความยาวของเขาครับอยู่ที่เก้านะครับ เก้า ซมนะครับ ของหัวเก๋งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากทำตามก็ไปทำตามได้นะครับ งานของช่างติ๊กนะครับก็นี่ครับเช่นเคยนะครับงานกระดาษนะครับ ทำแบบเสร็จหมดทุกอย่างนะครับนี่นะครับค่อยมาแปะกระดาษสีนะครับพวกนี้ลงไปนะครับ กระดาษสีพวกนี้ผมก็จะเคลือบนะครับ ใช้ พลาสติกนะครับพลาสติกเคลือบพลาสติกเคลือบมันนี่แหละครับ ที่เราใช้เคลือบพรบมอเตอร์ไซค์นี่นะครับมาเคลือบ ลงกระดาษนี้แล้วก็มาแปะลงแบบที่เราทำไว้นะครับ ทำไม งานของช่างติ๊กทำไม เอฟ ซี บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมผมทำนานจังนะครับ ก็ดูนะครับแต่ละชิ้นครับกว่าจะได้ครับ ผมต้องตัด ได้ทรง ได้รูปร่างอะไรเสร็จผมก็มาแปะกระดาษสีแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเคลือบนะครับ หลายขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่งานพัสดุนะครับ จะพ่นสีเอาได้นะครับ ตัวนี้ เป็นงานกระดาษนะครับ ยากหน่อยครับ ก็ต้องเข้าใจช่างติ๊กด้วยนะครับ มาดูความยาวของกระบะนะครับเอาละครับ อันนี้เป็นดัมเกษตรนะครับ ดัมปกติเดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ความยาวของกระบะเขาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้านะครับ ยี่สิบสองจุดห้าครับยี่สิบสองครึ่งนะครับสมนะครับ ความยาวของเขานะครับ อันนี้เป็นดำเกษตรนะครับ ไม่ใช่ดำ ปกติทั่วไปนะครับดำเกษตรนะครับ มาดูความสูงของเขานะครับ ความสูงของเขาอยู่ที่สิบสองครึ่งนะครับ สูงสิบสองครึ่งนะครับ เอาแล้วมาดูความกว้างนะครับ โอ้เขายังไม่แห้งนะครับ <laughs> ถ่ายทำคนเดียวครับงงงัก ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ไม่เคยมีคนถือให้นะครับช่างติ๊กถ่ายเอง ความกว้างตัวนี้เกือบเท่าสิบล้อเลยนะครับ อยู่ที่สิบสองนะครับสิบสอง สิบสองจุดสี่นะครับ ความกว้างของ กระบะนะครับรับเกษตรนะ ก็ถ้าได้ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งก็คงจะถ่ายตอนเสร็จแล้วนะครับคันนี้ ช้าหน่อยครับจะจะจัดให้เขาเต็มๆนะครับคันนี้ เคยเป็นเทรลเลอร์มาก่อนนะครับ ผมก็ลืมเอาชิ้นส่วนมาให้ดูครับเทรลเลอร์ที่ถอดไว้นะครับ เป็นหางปลานะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีครับ เป็นไงครับโดมิเนเตอร์ครับ ในแบบของช่างติ๊กครับ รอกันหรือเปล่าครับ ยังไงก็คอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ก็แต่งน่าจะแต่งประมาณเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อยากจะลองแต่งแนวใหม่อยู่ครับ แต่สปอตลงสปอตไลท์เนื่องจากมันเป็นกระดาษนะครับ ทางติ๊กทำยากเหลือเกินครับ อยากจะทำอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่แข็งแรงเลยนะครับ น่ารักดีครับผมว่า หมวกรูลมก็เป็น ประมาณนี้นะครับ ค้ำข้างล่างเรียบร้อยครับ ทากาวอย่างเยอะนะครับนี่ ทากาวใส่อย่างหนาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ติดตามกันตอนเสร็จด้วยนะครับ ตามจริงวันนี้อยากจะทำให้มันเสร็จเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาครับ งานมีงานเข้ามาด้วยครับ แล้วก็นี่ครับ คัตเตอร์ครับมาบาดมือด้วย ก็ยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับ ประมาณนี้คลิปนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ ให้ช่องช่างติ๊กมาเดียวด้วยนะครับ อย่าลืมตามต่อคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ